จากเขา เห็ดผึ้ง ทุกคนดู โอ้โห พุ้นกิ่ง <laughs> กิ่งลงล่างหมด สวยๆ เลย ดูพี่น้อง อ๋อ ใครเหยียบไม่รู้ แตก พี่น้อง คันเฮาบ่เอา คนอื่นเขาก็เอาไป เบิ่งพี่น้อง ดินมันแตกระแหง เนี่ย แค่นี้ก็เอาได้เนี่ย แกงใส่หน่อไม้ ตัดเอาแบบนี้เลยนี่พี่น้อง เบิ่ง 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 ตอนนี้อยู่เทิงโพนเนาะพี่น้อง กะต่าอยู่ข้างล่าง เบิ่งพี่น้อง อยู่เทิงโพนพะนะ โอ้ พู้นกะต่า เบิ่งพี่น้อง มันไม่ได้เล็กนะทุกคน เนี่ย แกงใส่หน่อไม้แซ่บสิตาย มันบ่ได้น้อยๆ เด้อ นี่ เห็นไหม บางอันมันก็โตแล้วเนี่ย ดูดิ สวยๆ เลยทุกคน ดู เบิ่ง ตัดเอาหม่องดอกมันพี่น้อง สวย เอาหมด บอกเลยว่าแคะหมด โอ้ย ไปเอากะต่ากันพี่น้อง ใหญ่อยู่นะพี่น้อง โอ้ บางอันก็ใหญ่ บางอันก็เล็ก เก็บหมดละมื้อนี้ หายากหาซ่า กว่าสิพ้อ บ่ได้น้อยปานใดดอกพี่น้องนี่ กำลังแซ่บ เก็บแล้วก็ต้องเอา งามตัวล่ะ พี่น้อง เขี่ยไปเขี่ยมาก็เจอตัวใหญ่ สวยเห็นไหม น้อง ดู ซ่อนตัวเหรอ ทุกคน <laughs> เอาหมด มื้อนี้คนหลายเนาะพี่น้อง อาจจะไม่ค่อยพูดนะ <laughs> หัวหลุด สวยๆ เลยทุกคน วันนี้เสียงไม่มีนะ ไม่ได้เป็นโควิดนะ แต่ว่าคนหลาย บ่อยากเว้าเสียงดังเนาะพี่น้อง คนอีก สวยๆ เลยพี่น้อง ตัดเอาตัวนี้ออก ได้ส่ำนี้ก็เอาเนาะพี่น้อง อันนี้ก็เอาไว้ ดูพี่น้อง งามๆ เลย กำลังก้อยแซ่บเลยนี่ พี่น้อง อาจสิขึ้นลึกลับแน่เนาะพี่น้อง กำลังงามๆ เลย มันหมานแล้วพี่น้อง กำลังก่อยเนาะ ส่ำนี้ ก็ไม่เชิงว่าเล็กนะทุกคน โอ้ย เนาะ สวยๆ เลย เบิ่งพี่น้อง เขี่ยแฮงหลาย แต่ว่าสวยมากเลย เบิ่งพี่น้อง สิเอาจังใดล่ะบัดนี้ โอ้ยเนาะ ตาอีโตน ก็เอาเท่าที่เอาได้นั่นแหละเนาะ กำลังก่อย กำลังแซ่บเลย เบิ่งพี่น้อง อาจจะมือเดียวไม่ถนัดนะทุกคน ต้องขออภัย อันนี้สิตัดมันหมดละ บ่เหลือดอก เอามันทั้งกอบนี่แหละ จังซี่เลย <laughs> ดู ไหนๆ ก็เอาแล้วก็เอาเลย หน่อยบ่หน่อยก็ซ่างมัน เบิ่งสองดอกนี่พี่น้อง คือแบบ เนี่ยอยากได้แบบนี้ <laughs> แต่มันไม่มีเนาะ มันยังไม่ใหญ่พอเท่านี้อะทุกคน มีเห็ดตะมุตะมินี่ ว้าย พี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย ในที่สุดโชคก็เข้าข้างเรา เบิ่ง สวยๆ เลย ว้าย หอมหอมพี่น้อง มาเบิ่งดอกนี่ ป๊าด เบิ่งพี่น้อง โอ้ย หอมเย็นชื่นใจมาก มันหมาน เห็ดอะไรอ่ะทุกคน <laughs> แปลกดี นี่แหละพี่น้อง ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วเนาะ นี่ก็มันหมานอยู่พี่น้อง ดู ทางพุ้นก็สิเป็นเห็ดเขาไข่เนาะพี่น้อง ก็ได้เยอะอยู่ ฝั่งนี้เป็นเห็ดขม ได้หลายอยู่พี่น้อง มันหมาน